คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้นะคะ แอดกัดเดินทางมาอยู่ที่สำนักปู่ผ้าขาวนะคะ แอดก็มาตามตัวเลขแนวทางเนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ ปู่ผ้าขาวเพิ่นกะ ให้ นะคะให้ห้าศูนย์สามนะคะ และก็จะมีสองเก้า เนาะค่ะท่านผู้ชม กะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะแล้วปูกับทิ้งถ่าย ซีหนึ่งไว้นะคะอันแอดกัดลืมเนาะค่ะแต่ว่าแอดจำสามตัวบนได้คือห้าศูนย์สามนะคะเมื่อวานนี้ก็เป็นวันพระใหญ่นะคะ ปูผาขาวเพิ่นจะทำ น้ำตาเทียนนะคะ ในวันพระใหญ่เนาะค่ะ ค่ะเมื่อนี้กะ แอดก็มาตามเนาะค่ะตามตัวเลขนะคะเพราะว่าเมื่อวานปูเพิ่นได้เฮ็ดไปแล้วเมื่อนี้ก็ต้องมาตามตัวเลขนะคะ มาฝาก เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญพารวยเนาะค่ะเพราะว่าหลายๆท่านก็บอกว่าแอดไปตามปู่ผ้าขาวให้แน่นะคะ ค่ะ เมื่อนี้นะคะก็ได้มา
ให้งามอยู่นี่ล่ะ ถ้าพวกตัวบ่เป็นจะมาโทษยังก็พอเนี่ยพอบ่ได้เป็นเด็กมันเดือด
แม่นอยู่ครับ
สวัสดีค่ะปู่
ก่อนลูกว่าไงมาแดง
โอ้ย
จุก
จุกโอ้ยอีกแล้วปู่เจ็บท้อง <laughs>
ออกรางวัลที่สองพร้อมอยู่นี่ล่ะ
รางวัลที่สอง
ห้าศูนย์สามนั่นน่ะ
บ่ปู
คันยิบลอตเตอรี่ไว้นะปูได้รุ่นนะ
ห้าศูนย์สามมันออกครั้งที่สองเนี่ยเลขไทยเออเลขกันนั่นน่ะ
เลขท้ายครับ
รางวัลที่สองน่ะมันก็ถือได้ล่ะ
รางวัลที่สองสิค่ะ
เออ
สาม
ปริศนาค่ะปริศนา
พิจารณาก็บอกเท่านี้แหละแล้วบ่ซ้ำยังมาก
ครับ ดีแล้วล่ะปูเอาจริงจริง
เพีย
เอาเก่งจริง
เก่งรถปู
คือกล้องตะเล่น
พิจารณามันกับผู้ชายมีอยู่สามคนก็คิดกันเอาเองเด้อ
โอ้โหนี่ค่ะปริศนาปูว่าให้นั่งเลี้ยงกันน่ะล่ะสามคนนั่นว่าสั่นค่ะ
เออ
โอ้นั่น
อืม
ผู้ชายสามคน
ห้าสาม
ผู้ชายน้ำหาเอา
เอา
เอาก็หาสามตัวนี่พูด
ปริศนาปู
ค่ะค่ะ
ว่านั่งเฮี้ยงกันสามคน
อ่า
ปริศนาบ่บอกหยังดอกสุนางเฮี้ยงกันละว่าสั่นค่ะ
โอ้โอ้โอ้
อืม
ปูเว้าที่แรกบ่ทันเข้าใจเอาเบิ่งดู
นี่ค่ะสามคนก็คือหน้าเฮียห้า
สามคนนั่งเฮี้ยงกัน
ลุงมงคลโชคลุงสอผ้าโชคนะคะสามคนนางเฮี้ยงกันผู้ชายน้ำหานะคะสามคนกับสามห้าสามนี่แหละค่ะ
ห้าสาม
ห้าสาม
แล้วก็ห้าห้า
นี่ค่ะ
เนี่ยแหละครับ ผู้ชายสามคนนั่งเฮี้ยงกันครับ
เออ มีเท่านั้นแหล้วพอบุญเนี่ยบอกเด้พอเห็นได้จังสันพอก็ตอบจังสัน
โอ้ยวันนี้เลขว่าหลายโตเด้อค่ะ
แต่ยังยืนแผลเดิมอยู่อีนางอยู่ในนี่การเดียวก็เบ้านั่นแหละ
ค่ะ
แจ้งบ่พอบ่ปัน
แจ้งคักปานยัง
แจ้งว่าคนละปู
ดีใจน้ำเด้อผู้ที่ถือนะ
สา
อืมคือหันไปหา
ไหนเราผู้
ลุงมงคล
ธุ
สิถือ
พุ่น
ไปนะ
ผู้ใดผู้สิ
คือหัน
ผู้นี่บ่
ถือก
เดี๋ยวไปหัน
หันไปทาง
โอ้ยดีใจน้ำเด้อ
แหม
อืม
ผู้สิถือว่าซั่น
ป้าปูที่ไปทางไหน
เดี๋ยวมหามงคลโชค
นั่นเด้
แต่เบิ่งได้เราสิถืออีหลีเด้ผู้บ่ได้เอาเล่น
เนี่ย
เอ้า
เราบ่
อืม
แต่ว่า
เคยเห็นเทียน
ถืออีหลีว่าซั่น
กันถือกถือกหลายดิมงคลโชคน่ะกันถือกถือกหลาย
หันเราก็เห็นแหม
อ๋อ
ดิ
แม่นคันเราซื้อเราซื้อหลาย
แม่นค่ะ
บ่รู้แต่ว่าเราเห็นเลขมันหันเองยะ
ซื้อเลขหน่อยๆตัวซ้ำดิมงคลโชค
เราเห็นเลขมันหันขึ้นเองด้วยตัวเราเราบ่คิดว่าเลขนั่นน่ะมันที่หันเป็นโตปานนั้นเราหอแต่เห็นเกิดเป็นคนมานี่
เราบ่เคยเห็น
อืม
กูเว้าหลอนหลายแล้ว
อืม
ไปมาไปทุกยันน้ำล่ะล่ะบ่มี บ่เห็นหันจังซี่เลขยังคือหันขึ้นได้มึงบ่เบิ่งบ่ น้ำมันก็เป็นน้ำนี่ล่ะบักคำ
อืมเห็นบ่ปูแล้วว่าน้ำก็เป็นน้ำพี่น้อง
มันก็หมุนออกมา
แล่นมาเอง
มันคันมันที่มีมันก็ขึ้นมาโดยที่อนุมัติของมันเอง
อืม
บ่แม่นบาแต่เทียนราคาแพงเทียนถูกๆมันก็หันคือเก่า คันเฮาเข้าใจคันเฮาอยู่มีศีลนั่นน่ะ มันหาผู้รักษาศีลเจ้าของพูน ลูกหลานก็ที่เข้าใจแล้วล่ะ ผู้ขาวอยู่ในตาปลาขาวน้อยๆนี่ผู้บ่เคยว่าตัวใหญ่นะหมูจักเทื่อได้ล่ะน้อยๆก็หมูนี่นะก็ให้หมูได้กินได้ทานอยู่ได้ล่ะ
อยู่ในนี่มีผู้เดียวนี่บ่ปูสิถือก
เออก็ได้ทุกคนอยู่ดอกแต่ว่าผู้ได้
สาธุ
ผู้ที่ได้หลายเพิ่นก็บ่เว้าดอก
แต่ว่าเล่าคันเล่าได้ซื้อเลขแล้วถือแล้วถือหลายดีเนาะ
บ่รู้แต่ว่าคันเพิ่นเข้าใจเพิ่นที่ได้หลาย
แม่นคันเรา ซื้อเราใจใหญ่อยู่
พอหูจักว่าคนผู้นี้เล่นเลขมือหนักพร้อมกูรู้นี่
<laughs> จังหวะเราว่าดีใจน้ำปูสิถือเด้อเจ้
ตาต้นเล่นไปมองงาน
จังไง มา
กูก็
ว่ามันสิมาทั้งนี้
น้ำกันหลายๆก็
กูก็รู้ได้ใช่ไหม
อืมก็บ่เหลียวมาทางนี้แน่นอนสันดีปู
เล่งไปนี่แล้วบ่เบิ่งบ่นี่แล้ว คันยามเพิ่นซื้อเพิ่นเล่นหนัก คันได้ก็ได้หลายเสียก็เสียหลายผู้เห็น
ค่ะ
ก็รู้ได้ มีแห้งยังเท้า คันยามได้โหยว่ากูสิบ่ทุกข์ว่าซั่นแหม บัดยามมันเสียอ้อยว่าซั่นแหมกูเห็นมานี่แล้ว บ่ถามเงินพันมันนี่แหล้ว ถามมาเบิดจักหมื่นคือบ่วางซั่นนะ มั่นใส่แต่คนบางคนล่ะเดี๋ยวนี้ เจ้าให้ได้ชนะกูให้ได้มันมันถาม
เอาเฮาวันนี้ก็ขอบคุณปูหลายๆเด้อบัดนี้
มันมึนกับกูอยู่นี่หลายงวดแล้วเดี๋ยว
เอาค่าธูปค่าเทียนให้ปูเนี่ยคนละ
อ้าวหัวแดงครับมึงซัวหลายนะหัวแดงเศร้าเหรียญเลขซะเด้อครับมึงบ่
แล้วแต่ปัจจัย
บู๊
ซื้อตัวนี้
ยนี่คัน
มา
ได้ล่ะ
บ่ซื้อ
ใส่
ปูว่าคันบ่ซื้อตัวนี้ ให้เศร้าเล่นให้แอดเศร้าเล่นนะคะ
ปูเดือกใส่หนาเลยเด้อ
ดึก
ตัวไหนล่ะที่
ค่ะเด้อ
ใส่หน้าเลยปู
ปูดึก
นี
ศูนย์แล้วบาด่นี้
ห้าห้า
ค่ะ
ห้าห้าบ่ครับ
ห้าห้า
อ่าฮะครับ
นี่นะคะ
โอ้ยมันเลี่ยม
เอาหมุนมาทางพี่เห็นนะ
ห้าห้าเด้อครับ ที่ปูย่น
มันเลี่ยมมันเลี่ยม
นี่เด้อค่ะเอ้านี่
ใส่ หน้า
ปูดึกใส่อีหัวแดงอีกแล้ว
ตักมนทการนะครับ
ปูว่าคัน
ห้าห้าเด้อครับเด้อห้าห้านะครับ
แล้วมันใส่
โอ้ยซื้อง่ายเป็นหยัง
คันบ่ซื้อตัวนี้คันบ่ถือก กับปูกับสิบ่รู้ว่าสิเว้าจังไดแล้วนะคะ
จักสิร้องเพลงหยังล่ะเนาะปู
บ่มีแนวเพลงร้องนะมึงดอกเลขบ่ได้กลับปัน เลขมึน
เลขบ่ได้กลับ
เขาเอิ้นว่าเลขหน้ามึน
โอ้
เลขมึนนี่นี่เลขหน้ามึนว่าซั่น
เอา
ห้า
ปูว่า
บ่เอามันก็อยู่บ่ได้ล่ะ
ห้าเด้อพี่น้องเด้อห้าห้าเด้อครับเด้อ
นี่ค่ะ
ปูเนี่ยให้หาหานะครับ
โอ
จะพิจารณากันเอาเองเลยอัน
้
บ่ได้กลับนะคะ
นั้นเนาะ
อืมอีหัวแดงอีกแล้วเด้อบาดสีเมีย
เอา
เออถ้าเบิ่งไอ้หัวแดงมันจะได้ค่าปลาทูจักบาท
สีซ้ำ <laughs>
ปู
มันใส่
ปูย้อนให้ดึกใส่เลยหลังหาหานี่
มันใส่มึงหัวแดง
เอาหาหา
นี่ราคานี่ราคา
หาเด้อครับพี่น้องบ้าน
งวด
แต่ว่าก็
งวดวังหนึ่งเนี่ยคันมึงเข้าใจปริศนานั่น
ลงท้าย
แม่ยิ่งสองคนผู้เฒ่านั่นมันก็เป็นสามแล้วก็สองสามนั่นแหละ
อืม
ค่ะ
ปริศนามันทุตีบ่แตก
อืม
ตีบ่เป็นอีหลี
ปูก็ว่าไม่ยิ่งสองคนผู้เฒ่าผู้ชายผู้หนึ่งนั่นเด้เดี๋ยว คันทุกก็บ่ไรบวกเข้าไปบ่
แม่ยิ่งสองคน ผู้
ผู้ชายอีกผู้หนึ่งผู้เฒ่า
ผู้ชายอีกคนหนึ่งผู้เฒ่า
แม่น
มีจักคนบัดนี่
มีสามคนจ้ะ
สองกับว่าสองแล้วนี่
ผู้หญิงสองคนแล้วก็
ผู้ชายผู้หนึ่งบวกกันเป็นสามสองสาม
<laughs>
แม่นอีกแล้วปู
มันบ่ถือบ่มึงว่าบางหัน
ปูชนะอีกแล้วบ่ต้อง
กูก็ชนะมึงตัวกูให้มึงบวกเบิ่งทำแม่กูยังบอกแล้วหั่นนี่ปริศนานั่นน่ะ
รวมกันเนาะปู
เอา งวดนี้เฮาเอาชนะปูให้ได้
แม่ยิ่งมีสองคนผู้ชายก็มีอยู่น้ำกันให้ผู้หนึ่งกูก็เว้าบันนั่นตัว
เอาปู งวดนี้เอา
วันนี้สิชนะปู
งวดนี้สิมาชนะปูหมดนี่ล่ะค่ะงวดหน้าปูทา
โอ้ยกูเบิ่งแล้วแต่พวกลางคนก็ได้ซ่อมเขากูขี้เดียดหลายเด้อ
<laughs> หัวแห้งนี่ปูได้สอม
ถือเลขบ่แพ้หักได้ซ่อมกูอยากหักออก เคยมีอยู่ว่าถือเลขได้ซ่อมนี่ อะ
มันมีแต่
มี
คันว่าถือเลขมีแต่ได้เงินได้เนาะปู
มาจังขี้ไล่ก็ได้ค่าประตูจะเข่งตัวอันนี้ไปสอบเขาเพิ่มนี่มันก็ถือว่าบ่ถือแล้วว่ะ
แม่นอยู่ปู
นี่ล่ะเพราะว่าอยากเว้า
เอาบัดนี้เฮากะ
นะบัดนี้เฮาก็
ก็
ได้
สิได้
บ่มีหยัง
เวลา
เอาเงินค่า
ปู่ก็สิแนะนำสิ่ง
เอาหาหา
ปูในเด้อ
ดีๆให้ตั้งสติให้ใส่
สองร้อย
หาหา
บ่มี
ปัญญาค่อยซื้อกัน
บ่มีเงินหน่อย
ปู่ก็สอนมาแต่ใดคำนี้เนาะ
นี่เลย
ว่าถ้าคนเราไม่มีสติสัมพัญญะปัญญาไม่เกิดเพิ่นเอิ้นแหล้ว
อืม
มันใส่หัวแดงมันแห้งอย่างนี้
อืม
อัน มึงเที่ยวจักบาทกว่าค่าปลาทูขอกูดีๆแล้วกูจะให้มันหลดไปงวดนี่หัวแดง
อยากได้
อยากได้จักหมื่นนี่ล่ะปู
เป็น
ยืมจักสอง
เพื่อหน่อยแท้
บ่บ่เอา
ร้อยนะ
เอาจักแสนผม
หลาย แต่ว่าใจใจอีหลีก็อยากได้หลักแสน
บ่
อยากได้ครับ
ค่ะ
ยืมน้ำมันมงคลเลยค่ะ
ปะโทเป็นแสนพุ่นละ
เอาแขนแขนมันบ่
สองร้อย
สองร้อยกว่า
มาในปูที่เฮ็ดอันนึงให้มึงเบิ่งมึงเบิ่งเอาดีๆเด้อหัวแดง
เอา ค่ะ นี่ช็อตเด็ดครับปุ๊อันค่ะท่านผู้ชม
ช็อตเด็ดของกูเด้นี่กูจะบังไว้อยู่ดิ
อ๋อช็อตเด็ดเด็ดอีหลีล่ะค่ะ
อ่าอันสิเด็ดบ่บาดนี้ปู
ช็อต
อ่าช็อตเด็ดปูแล้วบานนี้
ช็อตเด็ด นั่นช็อตเด็ดแล้ว
นั่น
ฮะ มันหยังเนอกบาทนี่เป็นหยังบาทนี่
อันเป็นหยังบานนี่
เป็นเลขเจ็ด
เลขเจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์บ่ปู
เมื่อวานเนี่ยปูศูนย์บัดมือ
นั่น
ปูเลยปูก็บ่อยากให้ไผหูดอกเรื่องพวกนี้ปูก็เลยเฉยไป
อืมศูนย์เจ็ดศูนย์สองนี่ค่ะบาทสิบไปกำลังสิพากันไปนะคะ
ช็อตเด็ดอีหลี เอาช็อตเด็ดก็คือเด็ดอีหลีมามงคล
เฮ็ดให้ได้เด้อ
ฮะ
ชื่อให้ได้ฟังน้ำยักห้าบาท
เปลี่ยนเปลี่ยนอีก
อืม
สิบบาทได้เด้อ
ศูนย์เจ็ด
ครับ
พอเตือนเท่านี้ล่ะยะ
ค่ะ
อ่ะ
เอาใส่
อย่าให้ได้สอมเด้อลูก
เอาเขียนเพิ่ม
บ้านนี้สิชนะปู
เอาแรกเจ้านี่เด้อพ่อบอกขนมมาสอีก
คันบ่มีอีหลีก็ชื่อเท่าตีพ่อเด็ดให้เบิ่ง
มี
สามร้อย
นี่แหละเอาเท่านี้หน่อยๆนี่
บ่มี บ่อีกสามร้อย
เท่านี้
เออ
อืม
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ให้กลับเองเด้อค่ะ
จ้ะ
นี่ค่ะกำลังสิกลับนะคะ ปูเพิ่นกะ
ปูมาให้ช็อตเด็ด
ช็อตเด็ดกะเด็ดออกอีหลีค่ะ
มือว่านนี่หายคนเบิดมือน่ะ พอไงสีชูโทแล้วโมโห
ช็อตเด็ดช็อตเด็ดใส่แล้วเด็ด
ช็อตเด็ด
ปู่ก็เลยบอกว่านาคเจ็ดหัวศูนย์นี่มันก็อาจสิมาเจ็ดศูนย์
ช็อตเด็ดปูเด็ดตรงหัวนี่
เด็ดเด็ด
นาคศูนย์
ออกไป
หัวเลขสอง
บ่ปู
อ่า
ออกเด้อค่ะเด้อ
นาคศูนย์เนี่ยซุ่มมาเอาขันขึ้น
อืม
ช็อตเด็ด
เอาห้าห้ากับศูนย์เจ็ดกลับเอาเด้อค่ะพี่น้อง
เลขคู่นี่ปู่ก็คิดว่ามันจะถึงแน่นอนแล้วล่ะ
เขียนเพิ่มเติมอีกนะ
บักตัวบ้านเรียนมือหนักไงเอาให้มันเป็นเด้อลูก
เขียนไหมครับผม
พ่อหวังว่าจะได้ยิน
ศูนย์เจ็ด
มันหนักกว่า
ข่าวดีนะมึง
แอนว่า
เอา
ตัวนี้นี่
ศูนย์เจ็ดว่ะ
โอ้ยเลี่ยงไปทั้งนั้นเว้ย ปูเลี่ยงไปด้านนั้น
มันจะไปชื่ออย่างหลายตัวแท้เนี่ยเท่านั้นตัวเดียวนึงมันก็ได้เงินนี่แหละนั่นน่ะ
นาน
นั่น
ให้
เอา
เอาเงินมาบัว
มึงเอาใจตัวเดียวนึง
อาจารย์ปูมา
เอาเงินมาบัว
อาจารย์มา
เท่านั้นแล้วมันจะไปชื่ออย่างไรตัวแท้
คา
เลขสามตัวมันก็เชื่อทำแม่
ดอกไม้ธูป
ผ่านผ่าน
สองตัวก็
เทียน
ละ
เชื่อทำแม่
เอาผ่านรถ
เอาผ่านมาเลยค่ะ
เออ
ค่ะ น้ำซ่ากาแฟค่ะเทียนปูเนาะค่ะ
อาเทียนปูเด้อปู
เช้าสิได้ชนะปู
โอ้ขวัญเลยสิมาจอบชนะ
ปูเรียกบ่ได้ลองหรอก
สาธุ
กูคือสิฝืดแกเนาะ
พี่น้องโปรดสังเกตศูนย์เจ็ดนะครับเด้อสีแดงๆ
<laughs> เฮ้ยนาง
สิได้ชนะปู
ครับ
มึงมาเดี๋ยวมึงชนะกูจะเดือไป
งวดนี้ล่ะค่ะ ปูงวดหนึ่งกันยาถ้าเบิ่งมาทีม
ของใคร
มงคลโชค
นี่สิ มาชนะปูสิเฮมา
ที่ที่ได้เฮมาหาปูบ่
ค่ะ
เออขอบคุณเทวดาอารักษ์ทุกพระองค์
คัน
เนาะ
ค่ะ
อ่าน้องเฮีย
สาธุค่ะคันขี่รถมาจอดนี่คือชนะเด้อปูคันขี่เลี้ยวเขาไปรี่อยู่หันก้อนนี่ก็
แกแสดงว่าเงา
สาธุ
เจ็บท้อง แต่ว่ากูหูฮอดคนที่ซื้อเลขบ่กลับปุ่นเดียวนี้
สาธุอ่ะ
อืม
ฮะ
อยู่ในนี่แหละคนคิดคนสองคนที่ซื้อเลขบ่กลับที่ซื้อมึนๆมาสั่น
อืม
น้อยก็ว่าตรงแล้วปูบัดนี้เอาได้ไป
ฮ่าฮ่านี่แล้วปูมันมัน
ห้าห้านี่แล้วพ่อได้กลับปู
บ่รู้ละแต่ว่ากูรู้ว่ามีสองคนอยู่ในนี่ที่บ่กลับเลขที่ได้เก็บทองอีก
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ
เอา
มานํกันหกคนผู้ประกันมาสองคนหนึ่งที่ข้างอ้อย
อืม
ถ้าเบิ่งไผสิแม่น
เอาปูว่าเอาบ่แม่นปูให้ปริศนาบ่ค่ะ
ข้าง
มานำกันหกคน
มาน้ำกัน
สิมีสองคนสิห้อง โอ้ย
สองคนได้ข้างอ้อย
หก หก
อ้อย
หก
สอง
ยังไงบ่
สอง
เพราะว่ามันบ่กลับเลข
โอ
โอ้เพราะว่าบ่กลับเลข
้
แต่ว่า
ว่าซั่น
พี่น้องอย่าลืมกลับเด้อครับเด้อพี่น้องอย่าลืม
กับบ่แน่เด้อ
อย่ากลับเลข
กลับครับ
เอาปู
เด้อปู
แน่อย่ากลับเลยจั่งใด
ทิ้ง
โอ้อันลืม
เอาลงแล้วบาดกูชนะอีกแล้ว
หลง
โอ้ย
อย่าลืมกลับหาหาเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าลืมกลับเด้อโทษเด้อกะเว้าผิดบางหัน
ฮ่าฮ่าแต่ว่าคันปีนทั้งนี้คันปีนมันจะเป็นสองสองบ่
เอาเอาเอามาเป็นศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์มาไว้นี่นะ เอาปู
นี่ค่ะ
ทิ้งท้ายให้ช็อตเด็ดเด้อค่ะเด้อปูมาเด็ด เด็ด
ที่จริงเลขตัวนี้
หัวเลขสองออกก็เลยเป็น
ตัวนี้เนี่ยเฮามองภายนอกว่าสองไทย
เลขเจ็ดนะคะศูนย์เจ็ด
แต่เฮามองเบิ่งอีกมุมหนึ่งนี่ปูก็สิบอกว่ามันเป็นศูนย์เจ็ด
ค่ะ
ปูวางได้กับปู
แม่นบ่
ปูว่า
เฮาเบิ่งจังหนึ่งมันเป็นสองเบิ่งจังหนึ่งมันเป็นเจ็ด
เป็นหัวแตกๆเนาะปูเป็นคือเลขเจ็ดโบราณ
คือมันขายมันไปมุมมองมันไปคือเจ็ดหลายกว่าสอง
โอ้ครับ
ค่ะ
เบิ่งมันดีๆ กูย่านส่วนอ้อยอีกกูเลยให้มันซื้อดอกกูมันใส่อีหัวแดง
ค่ะ
นี่นะคะ
ห้าห้ากับศูนย์เจ็ดเด้อตัวเด่นตัวเด่นปู ตัวเด่นนะคะห้าห้า
เพิ่นอยากข้างอ้อยอีกบ่หัว
บอข้างวันนี้บอข้างค่ะ
แล้วปูนึกว่ามึงจะข้างใส่กูฟังอีก
งวดนี้เสียวชนะปูอยู่
ปูมาเห็นสูมาย่ำใดกูก็บ่ได้ว่าหยังพวกลูกหลานปูก็ดีใจน้ำแต่มาเสียอย่างเดียว
ค่ะ
ผู้ลังคนก็ได้ซ่อม ผู้ข้างอ้อยก็มี
ห้าห้ากับศูนย์เจ็ดนะคะตัว
เลขลอตเตอรี่ก็ผิดแต้มหนึ่งผู้ลังคนเหรอ
ทิ้งท้ายนะคะ
ผู้ลังคนไปผิด
อ่านั่นนะปัจจัยค่า ถูกค่าเทียนปูนะครับค่าน้ำชากาแฟเด้อปูเด้อนั่นอยู่ในพานนะ
น้ำชากาแฟ
เออก็สิยับเอาไม่น้อยเพิ่นไม่เจ็บกูบ่ยุ่งน้ำดอกกูบ่ยุ่งน้ำเงินเนาะกูบ่ได้เดือดร้อนน้ำไผ
ครับ ที่จริงปูเราก็บ่ได้เรียกบ่ได้ร้องนะครับ แต่ว่าก็ ทีมงานก็มีน้ำจิตน้ำใจค่าเทียนค่าถูกปูนะครับ
เทียนเนาะค่ะ
นี่ครับ
ค่ะเทียนค่ะกาแฟปูนะคะ
ขอให้เจริญพรด้วยวรรณะสุขะพลังขอให้เจริญพร
สาธ
สา ธุ
ุ
เอาให้มันเป็นเด้อลูกเอ้ยอย่าให้พ่อเว้าหยังอีก กันเอาบ่เป็นก็สิว่าได้เก็บท้องละสูตามระเบียบ
ค่ะ
อัน
ค่ะท่านผู้ชมนี้นะคะ ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ จากปูผ้าขาวนะคะ ปูเพิ่นกะ ตัวเลขมาเนาะค่ะ ห้าห้าสามนะคะ ตัวเลขจากน้ำตาเทียนนะคะห้าห้าสามเนาะค่ะ และสองตัวศูนย์สองนะคะ ปูเพิ่นกะ ให้โดดแอดมาห้าห้านะคะกะ คือตัดออกจากตรงนี้เนาะค่ะและ ตัวห้าสามท่านผู้ชมก็ตัดเองนะคะหาสามสามหาเนาะค่ะ และกำลังจะกลับปูเลยว่าจะให้เด็ดๆก่อนกลับนะคะก็คือศูนย์เจ็ดนะคะ เพราะว่าเลขสองกับเลขเจ็ด อยู่น้ำตาเทียนปูว่าเบิ่งดีๆนะคะ ให้เบิ่งดีๆเนาะค่ะ ก็เป็นศูนย์เจ็ดนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม ตัวเลขจาก ปู ผ้าขาวนะคะ ทางช่องก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางท่านผู้ชมกับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพิถูกกายวากันนะคะ ถ้าท่านผู้ชมมามากก็ชอบก็เลื่อนผ่านค่ะ ถ้ามักถ้าชอบนะคะก็ เก็บไว้นะคะ พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งค่ะก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะแอดก็ขอท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะโชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่หนึ่งกันยายนที่จะถึงนี้ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ